ต้นไม้ป่าชายเลนที่สำคัญที่คนส่วนใหญ่รู้จักก็คือโกงกางนะคะ จะทำหน้าที่เป็นรากดักตะกอนสะสมเพิ่มขึ้นกลายเป็นสันดอน นอกจากนี้จะมีไม้ชายเลนชนิดอื่นๆมาอาศัยอยู่ด้วยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าพันธุ์ไม้สำคัญสำคัญของป่าชายเลนนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ไม้ป่าชายเลนเนี่ยนะคะในประเทศไทยจะมีทั้งหมด สามสิบห้า วง ห้าสิบสาม สกุล เจ็ดสิบสี่ ชนิดนะคะขึ้นกระจัดกระจายอยู่ตามแนวชายฝั่ง ไม้เบิกนำหรือไม้ทับหน้าของป่าชายเลนก็จะเป็นแสมลำพูลำแพนนะคะแล้วก็ไม้ที่ขึ้นอยู่ได้ในพื้นที่ดอนก็จะเป็นพวกไม้ฝาดไม้โปงไม้ประสัก แต่ถ้าเป็นพื้นที่ริมอ่าวที่น้ำท่วมถึงเป็นประจำสม่ำเสมอ นิเวศวิทยาเป็นลักษณะดินเลนโคลนเลนอ่อนนะคะอันนี้จะเป็นไม้โกงกางขึ้นได้แล้วโกงกางเนี่ยจะเป็นไม้เด่นในป่าชายเลนจะมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นชาวบ้านถึงเรียกป่าชายเลนว่าป่าโกงกางอีกชื่อหนึ่งนะคะไม้โกงกางจะมีสองชนิดคือมีโกงกางใบเล็กกับโกงกางใบใหญ่นะคะแล้วระบบรากของไม้ป่าชายเลนทุกชนิดก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีนะคะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่หลบภัยของสัตว์ต่างๆส่วนต่างๆของไม้ในป่าชายเลนร่วงหล่นลงไปก็ถูกย่อยสลายให้กลายเป็นแร่ธาตุอาหารเพราะฉะนั้นป่าชายเลนก็กลายเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำไว้อ่อนช่วยเพิ่มผลผลิตทางด้านสัตว์น้ำนะคะงั้นเวลาที่เราจะไปปลูกป่าหรือไปฟื้นฟูป่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในระบบนิเวศนั้นๆเป็นยังไงมันอยู่มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ นิเวศวิทยาเป็นยังไงเมื่อสำรวจแล้วเนี่ยเราเข้าไปดำเนินการนะคะอย่างเรามาปลูกป่าก็เหมือนกัน เราต้องดูวัตถุประสงค์ในการปลูกว่าเราต้องการใช้ในด้านไหนถ้าสมมติเราต้องการปลูกเพื่อดักตะกอนทำพื้นที่ให้เกิดความรวมสมบูรณ์ได้เร็วขึ้นเราก็ปลูกให้ถี่ใช้สามสิบเซนไม่เกินห้าสิบเซนแต่ถ้าเราต้องการปลูกเพื่อใช้เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำไว้อ่อนให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขเราก็ปลูกให้ห่างหน่อยประมาณหนึ่งเมตรนะคะเพื่อให้แสงแดดส่องถึงน้ำเว้นระยะห่างต้นเนี่ยนะคะถ้าแสงแดดส่องถึงน้ำจะได้มีออกซิเจนลงไปในน้ำสัตว์น้ำจะได้อยู่อาศัยกันได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปลูกเพื่อใช้ไม้ขนาดเล็กทำฟืนทำถ่านอันนั้นก็ปลูกสักหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่ง หรือต้องการใช้ไม้ขนาดใหญ่ก็หนึ่งเมตรครึ่งขึ้นไปแต่ไม่ควรเกินสองเมตรนะคะก็จะได้ไม้ที่ไม่มีการแตกแขนงกิ่งล่างเยอะ นะคะ
และนี่คือรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวนะคะ วิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวเราและสัมผัสได้ค่ะ ติดตามเรื่องน่ารู้ได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ